รีวิวน้ำหอม Versace The Dreamer นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูเลยครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับผมก็จะมารีวิวน้ำหอมนะครับ จากบ้าน Versace นะครับ ซึ่งมีชื่อว่า The Dreamer นั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยใครหลายคนน่าจะรู้จักแล้วเนาะเพราะว่ามันออกมานานมากๆแล้วนะครับ เมื่อปี 1996 นะครับ แล้วก็เป็น Eau de Toilette ด้วยนะครับ แล้วก็เขาก็ยังมีวางขายอยู่ในปัจจุบันเนาะเพียงแต่ว่ามันก็มีการ reformulation คล้ายๆกับตัวของ Jean Paul Gaultier Le Male นะครับ ซึ่งก็สามารถไปดูคลิปตรงตัว i ข้างบนนี้ได้นะครับ ว่า Le Male เนี่ยยังหอมอยู่ไหมนะครับ ในปี 2021 นี้นะครับ เมื่อเทียบกับตัวอื่นๆ ในลายของเขานะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยก็เป็นกลิ่นเดียวๆนะครับ ไม่มี flankers ออกมาใหม่เนาะซึ่งเดี๋ยวผมก็จะฉีดบนผิวผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องโน้ตกันก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปพูดเรื่องของกลิ่นเนาะ top note นะจะมี juniper นะจะมี tarragon นะครับ จะมี artemisia นะครับ middle note นะครับจะมี iris lily แล้วก็ flax นะครับ base note จะมี tobacco blossom นะครับ แล้วก็ amber นะครับ โน้ตจะไม่ได้ซับซ้อนแล้วก็โน้ตจะไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดที่ข้อมือตรงนี้เลยนะครับ มันจะให้ความเป็น มีความรู้สึก เขียวๆขึ้นมาเลยนะมีความเขียวๆ มีความ spicy เล็กๆ เนาะ แล้วก็ มันจะมีความเป็น floral note แบบรวมๆอ่ะ แล้วก็เป็นกลิ่นแบบ tobacco ที่ มีความเป็นแบบ ติดขมๆหน่อยๆ เปิดมาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นความ spicy จะมีความเขียวๆนะครับ แล้วก็มี floral นะครับ แล้วก็จะมีความหวานเล็กๆน้อยๆซึ่งเป็นความหวานที่ผมรู้สึกว่า มันมีความดูโตดูเป็นน้ำหอมที่ดูมีอายุตั้งแต่แรกเลย คือต้องยอมรับว่ากลิ่นนี้เขาก็ออกมานานพอสมควรแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นกลิ่นนี้เนี่ยก็ ผมพูดตรงนี้ได้เลยว่ามันเป็นกลิ่นที่คุณต้องอายุประมาณหนึ่งอะ ประมาณหนึ่งในที่นี้ของผมหมายถึงว่าอายุประมาณ 30 up อะอย่างน้อยต้อง 30อะผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยอย่างน้อยต้อง 30 แล้วก็โตขึ้นไปแล้วเนี่ยกลิ่นเนี้ยคือเหมาะมากๆ คือกลิ่นเปิดกลิ่นนี้เนี่ยผมยอมรับเลยว่าผมไม่ชอบกลิ่นเปิดมันสักเท่าไหร่ แล้วก็ผมจะชอบช่วงที่มันเป็น skin scent มากมากกว่า เพราะว่ากลิ่นช่วงเปิดเนี่ยมันจะหายไปแล้ว แล้วก็เป็นกลิ่นที่ความหวานเย็นๆ ความหวานแบบเย็นๆอะไรเงี้ยมันขึ้นมามากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ให้ความ modern ให้ความทันสมัยมากกว่าเนาะแต่ว่า กลิ่นโดยรวมของเขาเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นที่มีความเป็นดูโต มีความเป็นสูงอายุ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของสถานการณ์เนี่ยผมรู้สึกว่าฉีดในออฟฟิศอย่างเงี้ยฉีดได้เลยครับเป็นกลิ่นที่ safe ด้วย แล้วก็เป็นกลิ่นที่ไม่รบกวนใคร แล้วก็เป็นกลิ่นที่สามารถฉีดได้ทุกวันก็คือเป็น signature scent ของคุณได้เลย ถ้าคุณชอบกลิ่นแบบนี้เนาะแล้วก็ ถ้าถามว่าไปเดทเนี่ยผมรู้สึกว่า ไปเดทถ้าแบบคนโตๆไปนะไปเดทผมก็ยังมองว่ามันไม่เหมาะเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณมีครอบครัวแล้วคุณมีแฟนแล้วถึงแม้ว่ายังไม่ได้แต่งงานก็ตามแต่ว่าถ้าไปกินข้าวตอนกลางวันไปดูหนังตอนกลางวันอะไรเงี้ยกลิ่นนี้คือเหมาะมากแล้วก็ถ้าคุณเคยฉีดกลิ่นนี้ไปเดทแรกกับแฟนของคุณเนี่ยแล้วคุณฉีดไปแบบวันครบรอบหรือคุณฉีดไปวันปกติเองก็ตามนะถ้าคุณไปกินข้าวกับแฟนหรือไปทำอะไรไปทำกิจกรรมกับแฟนอะไรเงี้ยเขาก็จะนึกถึงกลิ่นนี้ว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบ ทำให้เราแบบเป็นกลิ่นที่แฟนเราฉีดมาวันแรกอะไรวันนี้คือมันก็ให้ความรู้สึกว่าให้ความเป็นแบบโรแมนติกสำหรับวันที่แบบวันกลางวันนะเนาะวันที่แบบเราไปทำกิจกรรมอะไรกับแฟนอย่างเงี้ยคือว่ากลิ่นนี้คือเหมาะมากๆนะครับแล้วก็งานพิธีการผมว่ากลิ่นนี้ก็คือไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นแบบ outdoor อย่างเงี้ยเป็นงานกิจกรรมกลางแจ้งเป็นงานกิจกรรมข้างนอกอะไรเงี้ยอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยผมว่ากลิ่นนี้ก็ยังโอเคอยู่นะคือมันไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบฉุนหรือแบบไม่ได้เป็นกลิ่นที่แรงจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบ รู้สึกเวียนหัวหรือแบบรู้สึกแก่อะไรประมาณเนี้ยคือว่าเปิดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแบบมีแอบนิดมีแบบแอบเวียนหัวนิดนึงแต่ว่าช่วงหลังดีขึ้นแล้วก็ช่วงหลังเป็นกลิ่นที่ smooth เป็นกลิ่นที่นวลๆเป็นกลิ่นที่แบบดีมากๆครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่หอมช่วงหลังหอมมากๆแล้วก็ แต่อย่างที่บอกแหละว่ามันเหมาะกับคนที่ อายุสูงๆหน่อยอายุโตหน่อยก็คือกลิ่นนี้มันก็ไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่แหละก็คือแบบ30 up หรือว่า30เนี่ยถือว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ดีแล้วก็ราคาจริงๆแล้วเนี่ยราคาเขาก็ประมาณพันกลางๆก็ถือว่าราคาจับต้องได้ง่ายแล้วก็คุณสามารถหาซื้อได้ทั้งแบบเคาน์เตอร์แบรนด์ก็น่าจะมีอยู่นะครับแล้วก็พวกในFacebook Page อะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่เช่นกันเพราะฉะนั้นก็หาได้ง่ายมากๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปในเรื่องของกลิ่นแล้วกันเนาะว่ากลิ่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับช่วงหลังก็คือจะมีความเขียวน้อยลงจะมีความ spicy น้อยลงเนาะแต่ว่าจะเพิ่มความหวานจะเพิ่มความเย็นๆเล็กๆที่แบบเพิ่มมากขึ้นทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็ดูเป็นกลิ่นที่แบบดูเด็กลงมาหน่อยเพียงแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ดูโตแล้วก็เป็นกลิ่นที่ให้ความสุขุมให้ความแบบมีความเป็นผู้นำนิดหน่อยแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบดูสบายๆดูแบบไม่ได้อะไรมากดูเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ดูเครียดหรือว่าเป็นกลิ่นที่แบบดูหนักหรือว่าเป็นกลิ่นที่แบบต้องใช้ในอากาศเย็นๆอะไรเงี้ยผมยังมองว่ามันเป็นกลิ่นที่ใช้งานง่ายเป็นกลิ่นที่ versatility อยู่ที่ว่าคุณจะฉีดไปที่ไหนแล้วแหละก็อยู่ที่วาระโอกาสอะไรประมาณนี้แต่ว่าผมมองเห็นว่าเป็นกลิ่นที่มีความ versatility มากๆแล้วก็คุณสามารถฉีดได้ทุกวันเป็น signature scent ของคุณได้เลยนะครับในเรื่องของกลิ่นเนี่ยผมขอให้คะแนนที่ 6.5 แล้วกันเป็นกลิ่นที่ผมชอบช่วงหลังมากกว่าแต่ว่ามันก็ดูโตไปมากกว่าผมนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ projection อย่างเงี้ยช่วงแรกมันกระจายดีแต่ว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นก็เป็นแบบ eau de toilette เนาะมันจะกระจายดีช่วงแรกแต่ว่ากลิ่นเนี้ยกระจายประมาณแค่ประมาณ1ชั่วโมง max max ของผมเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็ช่วงหลังก็จะเป็นกลิ่นแผ่วๆที่แบบก็จะได้กลิ่นมาเป็นระยะระยะแต่ว่าก็ไม่ได้ ฟุ้งเท่าตอนแรกเพราะฉะนั้นก็จะขอให้คะแนนที่ 6.5 เท่ากับตัว scent นะครับแล้วก็ longevity อย่างเงี้ยบนผิวผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นกลิ่นที่ ติดทนพอสมควรแต่ว่า ไม่ได้กระจายตัวมากขนาดนั้นซึ่งก็จะขอให้คะแนนที่7เต็ม10แล้วกันนะครับผมว่ามันเป็น eau de toilette ที่ติดทนนานบนผิวผม ถ้ากลางๆก็คือสำหรับผมเนี่ยประมาณ6ชั่วโมงเนาะก็เลยกลางๆมานิดนึงประมาณ6ชั่วโมงครึ่งถึง7ชั่วโมงก็ถือว่ากำลังดีเนาะคุณถ้ากลิ่นมันจางเร็วบนผิวคุณคุณก็พกหลอดแบ่งแบบที่ผมมีเนี่ยไปเติมได้ระหว่างวันนะครับแล้วก็ในเรื่องของ value for money เนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับราคาประมาณพันกลางๆเนี่ยที่คุณสามารถจับต้องได้ง่ายมากๆพันกลางๆนี่คือราคาข้างนอกเนาะคุณสามารถจับต้องได้ง่ายมากๆก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคมากๆกับคุณภาพกับแบรนด์ของ Versace ที่ใครหลายคนกำลังมองข้ามแบรนด์นี้ไปเนาะแล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าถ้าคนโตๆหน่อยเนี่ยกลิ่นนี้คือทางของคุณเลยครับก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่เหมาะมากๆเนาะเพราะฉะนั้น value for money เนี่ยผมจะขอให้คะแนนที่8เต็ม10นะครับสำหรับ value for money นะครับเพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายเป็นกลิ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับก็คลิปตรงนี้เนี่ยก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เป็นน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่าให้ความใช้งานง่ายแต่ว่าก็ดูโตหน่อยดูเป็นแบบผู้ชายที่มีความมั่นคงขึ้นมาแล้วหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเด็กมหาลัยอย่างผมเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันดูไม่เฟี้ยว <laughs> มันดูแก่ไปหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะเหมาะกับคนที่โตกว่าผมนะครับแล้วก็อยากจะรู้ความคิดเห็นของทุกคนนะครับว่าใช้กลิ่นนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับมีการติดทนนานไหมนะครับก็มาพูดคุยในเรื่องของกลิ่นของ Versace The Dreamer ได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ